ชาวราศีเมษจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในเดือนนี้เป็นช่วงที่ดวงดาวเอื้อมหน่วยเกิดความก้าวหน้า ในหลายๆด้านแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกัน ลักษณะทั่วไป ชาวราศีเมษมีพลังและความกระตือรือร้นสูงในเดือนนี้คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ เป็นช่วงที่เหมาะกับการริเริ่มโครงการหรือแผนงานที่คิดไว้ความมั่นใจในตัวเองจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้คุณกล้าที่จะแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องอารมณ์ที่อาจแปรปรวนได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนพยายามรักษาความสมดุล และไม่ตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ด้านการงาน ภาพรวมการงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือได้ทำงานร่วมกับผู้มีอำนาจในองค์กรหนึ่ง ความสำเร็จและการยอมรับ ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานโอกาส ในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการปรับเงินเดือนมีสูงหากคุณทำงานอย่างทุ่มเท และมีความรับผิดชอบ ห้า ความท้าทายและอุปสรรค แม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ก็อาจพบกับความท้าทายบางประการเช่นภาระงานที่เพิ่มขึ้น หรือการต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในองค์กรคุณอาจรู้สึกกดดันในบางครั้งแต่หากอดทนและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ สอง คำแนะนำ ใช้ความกล้าและความมั่นใจในตัวเอง ให้เป็นประโยชน์แสดงความคิดเห็น และนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ในที่ทำงาน พัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม เพราะจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้อื่นมากขึ้น ระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร โดยเฉพาะกับผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด หากมีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะอาจนำมาซึ่งความก้าวหน้าในอาชีพ ห้า ด้านการเงิน ภาพรวมการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง ทั้งจากงานประจำและรายได้พิเศษ เจ็ด อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ รายได้และโอกาสทางการเงิน มีโอกาสได้รับโบนัสหรือค่าตอบแทนพิเศษจากการทำงาน อาจมีรายได้เสริมจากงานพิเศษหรือการลงทุน โชคลาภอาจเข้ามาในรูปแบบของเงินก้อนที่ไม่คาดคิดแต่ไม่ควรหวังพึ่งโชคลาภเพียงอย่างเดียว หนึ่ง การบริหารจัดการการเงิน ถึงแม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย เพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและมีวินัยในการออมหนึ่ง คำแนะนำ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดเพื่อควบคุมการใช้จ่ายให้อยู่ในงบประมาณ หากมีเงินเหลือควรนำไปลงทุนหรือเก็บออมเพื่ออนาคต ระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการซื้อของที่ไม่จำเป็น หากมีโอกาสในการลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ ความรักและความสัมพันธ์ คนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้อาจมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ โดยเฉพาะจากการทำงาน หรือการเข้าสังคม คุณจะมีเสน่ห์และความมั่นใจมากขึ้น ทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง สอง อย่างไรก็ตาม ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่รีบร้อนตัดสินใจเรื่องความรักจนเกินไป คนมีคู่ สำหรับคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์อาจมีทั้งช่วงขึ้นและลงอาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้างแต่หากทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันด้วยเหตุผลและความเข้าใจจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ห้า ควรหากิจกรรมทำร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สุขภาพ ในด้านสุขภาพชาวราศีเมษควรระวังเรื่องความเครียดและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอเนื่องจากอาจมีภาระงานที่เพิ่มขึ้น ควรหาเวลาออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอระวังอาการปวดท้องหรือปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร หนึ่ง สรุป เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งในด้านการงานและการเงินคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและก้าวหน้าในหน้าที่การงานแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายยอและการบริหารจัดการการเงินให้ดีในด้านความรักควรใช้ความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีเพื่อรักษาความสัมพันธ์สุดท้ายอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตการรักษาสมดุลในทุกด้านจะช่วยให้คุณผ่านพ้นเดือนสุดท้ายของปีนี้ไปได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทน และความเข้าใจมากขึ้น ความสัมพันธ์อาจไม่ราบรื่นเท่าที่ควรมีแนวโน้มที่จะเกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันบ่อยครั้ง สาม อาจมีเรื่องให้หงุดหงิดใส่กันได้ง่ายทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่นนัก อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะแย่ไปหมด ยังมีโอกาสที่ความรักจะอบอุ่นขึ้นได้หากทั้งคู่ให้ความใส่ใจกันมากขึ้น สี่ การแสดงความรักและเอาใจใส่กันจะช่วยเพิ่มความสุขในความสัมพันธ์ได้ควรระมัดระวังเรื่องอารมณ์ที่อาจแปรปรวนง่าย และพยายามปรับความเข้าใจกันอยู่เสมอ หก ในช่วงนี้อาจเป็นโอกาสดีที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นบางคู่อาจมีแผนการที่จะแต่งงาน หรือมีบุตร สอง การให้เวลากับครอบครัวและคนรักจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดเดือนนี้อาจยังไม่ใช่ช่วงที่จะได้พบรักครั้งใหม่ที่ชัดเจน แต่ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจ สาม อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นใหม่อาจ ยังไม่มั่นคงนัก และอาจต้องเผชิญกับการทดสอบความสัมพันธ์ในระยะแรก ห้า มีแนวโน้มที่จะได้พบกับคนใกล้ตัวอาจเป็นคนที่อยู่ใกล้บ้าน หรือที่ทำงาน สี่ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในช่วงนี้อาจเริ่มจากมิตรภาพก่อนแล้ว ค่อยๆพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น ห้า คนที่เข้ามาในชีวิตอาจมีลักษณะอ่อนโยน และช่างเอาใจ สี่ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เพราะอาจมีโอกาสผิดหวังหรือเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย สอง ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักและศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จะจริงจัง ในช่วงนี้อาจเป็นโอกาสดีที่จะได้เปิดใจและทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้น การใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และทำในสิ่งที่ชอบจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และความพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในอนาคต โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษ ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และความเข้าใจในความสัมพันธ์ ทั้งกับคนรักหรือคนที่กำลังศึกษาดูใจ การใช้ความอดทนและความเข้าใจจะช่วยให้ผ่านพ้น ช่วงเวลาที่อาจมีความท้าทายนี้ไปได้ด้วยดี